อยู่จอมเทียนอยู่จอมเทียน มาสองคนครับสองคน น้องพระเพลงนะครับหลานสาวนะครับ พามาเป็นไบกี้นะครับ ฝึกให้เป็นไบกี้ <laughs> บอกฝึกเป็นไบกี้บอกว่าใส่หมวกตอนเนี้ย ปวดหัวปวดคอ <laughs> ว้าว นี่แหละครับเมืองพัทยานะครับหาดนาจอมเทียนนะครับ เผ็ด กินส้มตำที่เนี่ยโคตรเผ็ดเลยอะแม่ค้าไม่ได้ตำโคตรเผ็ดหรอกนะบ่าวแจ้งเองแหละเป็นคนบอกให้เอารสจัดๆเลยครับ โคตรเผ็ด กินยังไม่หมด มันเผ็ดเกินลิ้นไก่หาแทบจะหลุดลิ้นไก่หาแทบจะหลุด <laughs> เนี่ยครับส้มตำอะ
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
ถ้าชอบคลิปจะไปดีลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว ตอนนี้เวลาบ่าย 4:25 นาทีนะครับท่านผู้ชม เย็นนี้บ่าวแจ๊กก็พา หลานสาวขับรถเที่ยวนะครับเพื่อสร้างความคุ้นเคยนะครับจะฝึกให้เป็นไบกี้ในอนาคตนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็พาเขานั่งเล่น กินบรรยากาศในเมืองพัทยาครับเดี๋ยวตอนนี้บ่าวแจ๊กกำลัง ขับรถไปที่หาดนาจอมเทียนนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ 4:26 นาทีก็จะการจราจรก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เมืองพัทยาตรงนี้ก็คือปากทางพัทยาใต้นะครับสุขุมวิทนะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้ก็เข้าถนนพัทยาใต้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย แต่บ่าวเจ๊จะไปเข้าถนนเทพประสิทธิ์นะครับจะพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศเลาะ ตรงชายหาด จอมเทียนนะครับ ปกติบ่าวเจ๊จะเข้าจอมเทียนก็ไปเข้าตรงสุขุมวิททางนู้น ขับรถไปทางเนี้ยเส้นนี้แหละครับไปเข้าทางนู้นนะครับแต่ตอนนี้บ่าวเจ๊จะวันนี้คลิปนี้บ่าวเจ๊ก็จะพาท่านผู้ชม เข้าทางถนนเทพประสิทธิ์เนาะเพื่อที่จะดูตั้งแต่ต้น หาดจอมเทียนเลยนะครับไปจนถึง เดี๋ยวตามบ่าวเจ๊ไปแล้วกันเดี๋ยวขับรถไปด้วย ตอนนี้รถมันเยอะเสียสมาธิ ครับตรงข้างหน้านี้เลี้ยวขวาก็คือถนนเทพประสิทธิ์นะครับ อะไรอ่ะข้างหน้าเป็นอะไร อ๋อ เขาจะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะครับท่านผู้ชมถนนเทพประสิทธิ์นะครับ ยังไม่ทันอะไรไฟจะไฟแดงอีกแล้ว วันนี้แต่งตัว สบายๆนะครับท่านผู้ชม อากาศโอเคเลยนะครับอากาศไม่ร้อนเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เสื้อกาดเนาะจริงๆแล้วก็ใส่เสื้อกาดนี่เราก็ชินแล้วนะครับกับความร้อนของมันเนาะและอย่างเสื้อกาดนี้มันไม่ใช่ว่าใส่แล้วมันจะร้อนเลยทีเดียว มันจะมาร้อนตอนที่เราติดไฟแดงแค่นั้นเองหลังจากนั้นเราขับรถไปมันก็มีช่องระบายอากาศด้วยนะท่านผู้ชมเนาะมันก็ไม่ถึงกับร้อนนะ แต่ไบเกอร์ทุกคนเขาชินกันหมดแล้วครับ ใส่เสื้อไบเกอร์ใส่เสื้อ กาดนี้คือเขาต้องการใส่ให้ save ตัวเองนะครับเดินทางนะครับ การเดินทางแต่วันนี้ <laughs> บ่าวแจ๊คขอสุมาอภัยด้วยเนอะเพราะว่าวันนี้บ่าวแจ๊คขับรถแค่ในพัทยาเขตพัทยาเนาะ ไม่ได้เดินทางไกลและอีกอย่างคือขับรถมาชมบรรยากาศตอนเย็นด้วยครับ ตรงนี้ก็คือตลาดนัดนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับตอนกลางคืนนะครับ ของเมืองพัทยาเขาเรียกว่าตลาดนัดคอนโดนะครับคอนโดเทพประสิทธิ์นะครับ เนี่ย ไม่ได้มาเดิน ที่นี่นานมากแล้วนะครับ เคยทำคลิปไว้แล้วครับท่านผู้ชมแต่ก็มันมีเพลงเนาะก็เลยไม่อยากจะมาเดินตอนที่เราเวลาเราทำคลิป มันจะมาติดลิขสิทธิ์
ครับตรงนี้ก็คือแยกมัจฉานุนะครับหรือว่าโค้งหนุมานสมัยก่อนที่เบาแจ็คเรียกกันนะครับตอนนี้เบาแจ็คกำลังจะขับรถไปที่หาดนาจอมเทียนนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมตามเบาแจ็คไปเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หาดนาจอมเทียน จังหวัดชลบุรี
ครับบ่าวแจ็คขับรถนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับก็ไปหาดนาจอมเทียนนะครับแต่ถ้าเลี้ยวขวานะครับก็ไปหาดดงตาลนะครับท่านผู้ชมแต่บ่าวแจ็คไม่ได้ไปหาดดงตาลนะครับคลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนั่งรถลัดเลาะไปตรงหาดนาจอมเทียนนะครับไปดูบรรยากาศเนาะช่วงนี้ยามแลงนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินเนาะเราก็มาดูนักท่องเที่ยวเรามากินบรรยากาศมานั่งหากินส้มตึงส้มตำครับท่านผู้ชมขับรถในเวลายามแลงๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฟินดีขนาดเลยนะครับอากาศมันบ่ฮ้อนเนาะถ้ามาตอนกลางวันนี่อากาศมันจะฮ้อนมันก็จะบ่ฟินนะครับนี่ไงครับท่านผู้ชมต้นมะเพิงต้นมะพร้าวเต็มไปหมดเลยนะครับบรรยากาศงามเนาะครับงามแต๊ๆเลยนะครับช่วงนี้และเวลานี้นะครับเท่าที่เบาแจ็คสังเกตนะครับมีนักท่องเที่ยวมาแอ่วกันเยอะๆนะมาเที่ยวกันเยอะๆครับท่านผู้ชมสนุกคึกคืนดีครับ ช่วงนี้นะครับก็อยู่ในระหว่างกึ่งกลางของจอมเทียนแล้วนะครับท่านผู้ชมหาดนาจอมเทียนนะครับเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะพยายามขับรถไปให้สุดทางเนาะครับ เดี๋ยวเบาแจ็คก็จะขับรถผ่านร้านเจรัตนะครับร้านป้ารัตนะครับที่ขายยำหอยนางรมที่ขึ้นชื่อในโซเชียลนะครับท่านผู้ชมอยู่ฝั่งซ้ายนี่เองนะครับจริงๆแล้วร้านเปิ้ลจะเปิด6 โมงแลงนะครับตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวก็มายืนคอยคิวกันแล้วนะครับเพื่อที่จะซื้อยำหอยนางรมนะครับท่านผู้ชมนี่ไงครับที่ใส่ อะไรหอมทอดเยอะๆเลยนะครับรสชาตินี้เบาแจ็คยังบ่เคยได้กินนะครับท่านผู้ชมยังบ่มีโอกาสได้มาซื้อครับ ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับช่วงนี้ตรงนี้นะครับก็ใกล้จะถึงสุดทางนะครับปลายทางหาดนาจอมเทียนแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้แล้วเบาแจ็คจะ ยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นหาที่นั่ง หาส้มตำกินแล้วก็เก็บบรรยากาศวิวสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะเดี๋ยวคอยสักแป๊บนึงเนอะเดี๋ยวเบาแจ็คหาที่ยูเทิร์นรถก่อนนะครับ
มันสวยเห็นตรงนี้มันสวยก็เลยถ่ายคลิปนิดนึงนะครับ นี่โอ้โหบรรยากาศงามขนาดเลยดูดิโอ้ เหมาะ นาย เอ๊ะ ขี้เกียจถอดหมวก เดี๋ยวจะไปต่อเดี๋ยวจะไปต่อนะครับเดี๋ยวจะไปหาที่จอดรถตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม กินอะไร เคบับไก่ หิวใช่ไหม <laughs> หิว ท่านผู้ชมดูบรรยากาศตรงนี้ดิ เรามานั่งเชียร์วอลเลย์บอลนะครับ <laughs> ทีมอะไรกับทีมอะไรนะครับ สมมุติกันเอาเองเนอะจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ นี่ โอ้โห ตรงนั้นวอลเลย์ตรงนู้นก็เยอะเลยนะครับท่านผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่อง อยากกินส้มตำอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อส้มตำน้องกินหมึกย่างเปล่าอ่ะ เผ็ด กินส้มตำ ปากระเบิดแน่ เผ็ดมากๆก็นั่งกินไปด้วยดูบรรยากาศไปด้วยเนาะ ดูเขาเล่นวอลเลย์ก็อยากเล่นวอลเลย์ บรรยากาศตอนนี้กำลังดีเลยนะครับท่านผู้ชม พระจันทร์ว่าพระอาทิตย์เพิ่งตกไปเมื่อตะกี้ไม่ได้เก็บวิวเมื่อตะกี้เสียดาย มัวแต่กินส้มตำลืม ตอนนี้เวลา5 โมงแลง 5:56 นาทีนะครับ 5:56 นาทีตอนแรงๆ แกมันให้ยกอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะ เพราะว่ายกอย่างนี้มันไม่ออกมันออกแหละแต่ แสงคมอะไรยกเว้นห้องน้ำแค่นั้น
เผาลวกอบสดๆใหม่ๆร้อนๆแถมน้ำจิ้มให้ท่านได้แซ่บเรามีปลาซาบะเผาทรงเครื่องปลาสำลีเผาเนื้อหอมหวานน่ารับประทานหมึกย่างสดๆใหม่ๆหอยแครงลวกหอยแครงเผาที่สุกพอดีพอดีหอยแมลงภู่อบหอมกุ้งเผากุ้งอบเกลือปูม้าเผา สั่งได้ใหม่จากเตาสดจากทะเล พร้อมน้ำจิ้มเลิศรสหรือจะเป็นหมึกสดๆย่างหอมเนื้อเหนียวนุ่มน่าเคี้ยวหอยแครงเผาหอยแครงลวกสุกพอดีพอดีหรือจะเป็นหอยแมงภู่อบหอม
ยิ่งมืดยิ่งค่ำ มันก็สนุกนะ มันสนุกในตัวตรงนู้นเขาเล่นพลุ <laughs> อะไรอะเขาอะไรเขาโอ่งไฟใช่ไหมเขาเรียกว่าโอ่ง เขามีกิจกรรม เนี่ยครับบรรยากาศตรงนี้โอ้โห ฟินเวอร์อลังการได้ยิ่งเอาเสื่อมาปูกันตรงนี้ก็โอเคสนุกนะแต่บ่าวแจ็คไม่ได้เอาเสื่อมาบ่าวแจ็คเอาโต๊ะกับเก้าอี้มา ก็เลยนั่งตรงทางใกล้ๆฟุตบาทนะครับท่านผู้ชม นั่งกินนี่ครับบรรยากาศลอยโดยรอบนะครับ นี่แหละครับคือเมืองพัทยา จอมเทียน พัทยาจอมเทียนก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ จะไปดีลืมนะครับ จะไปดีลืม กดไลค์กดติดตามช่องไบค์เกอร์ตลอดไปทั่วด้วยนะครับ คลิปบ่าวแจ็คนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับคลิปท่องเที่ยวนะครับแนะแนวแนวทางแนะนำท่องเที่ยวนะครับ ท่านผู้ชมก็เข้าไปดูในช่องดูคลิปเก่าๆบ่าวแจ็คได้เลยนะครับ